สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆคนนะคะลูกวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องใหม่นะคะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ หนูดูแบบฝึกหัดด้วยนะลูกนะคะแบบฝึกหัดหน้า130นะคะเราจะขึ้นเรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะเดี๋ยวเรามารู้กันซิว่าการแยกข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงคะครูแล้วก็ข้อคิดเห็นเนี่ยมันเป็นอย่างไรคะนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะคะลูก เปิดไปหน้า130นะลูกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนอื่นที่เราจะรู้ความหมายเดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดก่อนนะลูกเดี๋ยวคาบต่อไปครูถึงจะอธิบายความหมายเพิ่มขึ้นให้นะคะให้หนูดูในหน้า130ก่อนนะคะดูแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามนะคะดูนะในกรอบสี่เหลี่ยมให้หนูอ่านเสร็จเลยใช่ไหมลูกอ่านเสร็จแล้วก็ทำแบบฝึกหัดเลยนะคะ ยามเช้าตรู่พระอาทิตย์เพิ่งจะโผล่ขอบฟ้าดอกพุตานจะบานสะพรั่งเป็นสีขาวบริสุทธิ์นะยามนี้ฉันมองเห็นว่ามันช่างสวยงามเสียจริงๆเมื่อสายขึ้นดอกก็เริ่มขึ้นเป็นสีชมพูอ่อนปนอยู่กับสีขาวสวยเหมือนภาพวาดที่ระบายสีอย่างกลมกลืนใกล้เที่ยงสีชมพูเข้มขึ้นยามเที่ยงวันพระอาทิตย์ตรงหัวมันเปลี่ยนเป็นสีชมพูทั้งดอกไม่มีสีขาวอยู่เลยใครที่พบเห็นดอกพุตานยามนี้แทบจะไม่เชื่อเลยว่าในเวลาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ดอกไม้ดอกนี้เป็นสีขาวจนกระทั่งล่วงเลยไปถึงเวลาบ่ายสีชมพูจัดมากจนแทบเป็นสีแดงเวลาเย็นพระอาทิตย์ตกดินดอกพุตานก็หุบดอกมีขนาดเล็กลงแต่สีเกือบแดงทีเดียวดอกพุตานจึงกลายเป็นนาฬิกาสำหรับบ้านเราอย่างดีไม่น้อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของดอกพุตานใช่ไหมลูกถ้าเป็นตอนเช้าเช้าเนี่ยนะคะดอกพุตานมันก็จะบานสะพรั่งเลยนะคะเป็นดอกสีขาวบริสุทธิ์แต่พอตกเป็นตอนเที่ยงเป็นไงคะดอกเป็นสีอะไรลูก มันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูทันทีเลยนะคะแล้วพอตกเย็นใช่ไหมลูกตกเย็นมาเนี่ยนะคะดอกยาม ตกเย็นมาเนี่ยดอกพุตานมันก็จะหุบนะคะแต่ถ้าเป็นตอนเช้ามันก็จะบานสะพรั่งนะคะสวยงามนะคะเขาก็จะพูดถึงลักษณะของดอกพุตานนั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ อ่ะ 1.1 นะคะดูนะลูกข้างล่างหน้า130นะคะข้อใดเป็นความจริงเพราะเหตุใดนะคะอันนี้ให้หนูเขียนตามครูเลยก็ได้นะคะความรู้สึกของคนที่เห็นดอกพุตานเพราะแต่ละคนย่อมมีความคิดและความรู้สึกแตกต่างกันนะ ก็คือ ลักษณะของดอกพุตานใช่ไหมลูกแต่บางคนน่ะจะคิดแบบว่าบางคนเอ๊ะมันก็บานนี่นะคะตอนเช้าๆใช่ไหมนะคะแล้วถ้าเป็นลักษณะของดอกพุตานบางคนก็จะแบบว่า ถือเห็นถึงมันความสวยงามใช่ไหมนะคะแต่บางคนก็จะไม่ชอบนะคะไม่ชอบดอกสีนี้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นดอกพุตานนะคะแต่ถ้าบางคนจะเจอเนี่ยนะคะเวลาเช้าๆก็จะบานสะพรั่งใช่ไหมแต่ตอนเย็นก็จะเป็นแบบมันหุบนั่นเองนะคะบางคนก็จะชอบหรือว่าความรู้สึกแบบความรู้สึกชอบเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะคะหรือเวลาเราไปซื้อเลือกสิ่งของใช่ไหมลูกบางอย่างเราชอบใช่ไหมแต่เพื่อนไม่ชอบอย่างนี้นะคะมันจะแบบแตกต่างกันอยู่แล้วความคิดของคนแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันนะคะหรือความรู้สึกก็แตกต่างกันนะคะเรามาดูกันต่อหน้า 130เหมือนเดิมนะคะ 1.2 ข้อความใดอาจไม่เป็นความจริงนะคะเดี๋ยวครูเขียนเดี๋ยวมันพิมพ์ตกนะ อาจ ไม่เป็นความจริงนะคะ ดูซิข้อความใดดูซิอันไหนที่ไม่เป็นความจริงเหมือนในบทความมาลูกมันจะมีข้อความที่ไม่เป็นความจริงนะคะสีของดอกพุตานนะคะที่เปลี่ยนไปในเวลาต่างๆเพราะทุกคนสามารถเห็นได้อย่างนั้นจริงนะคะ อันนี้มันจะอะไรมันอาจจะไม่จริงก็ได้ใช่ไหมเวลาเราเห็นเนี่ยนะคะบางคนก็เห็นเป็นสีอีกสีหนึ่งนะคะหรือบางคนก็จะไปเห็นแบบ มันไม่ใช่สีขาวนี่นะคะมันจะออกเป็นสีครีมครีมไหมแล้วแต่มุมมองของคนนะคะลูกเวลาเราเห็นเนี่ยบางทีเราก็เห็นไม่เหมือนกันใช่ไหมนะคะสีซึ่งแต่ละสีก็มีความแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้เขียนตามครูได้เลยนะคะสต็อปหยุดแล้วเขียนได้เลยนะคะลูก ใครถึงหน้าใครเขียนเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ครูเขียนผิดนะไม่ใช่ดอกกุหลาบมาลูกพิมพ์ทำไมครูพิมพ์ยาวจังเลยมันจะเป็นดอกพุตานไม่ใช่ดอกกุหลาบนะ มันจะเป็นสีของดอกพุตานทำไมครูกลับ แป๊บนึงนะคะ มันก็จะเป็นสีของดอกพุตานที่เปลี่ยนไปในเวลาต่างๆเพราะทุกคนสามารถเห็นได้อย่างนั้นจริงนะคะเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามเวลาใช่ไหมถ้ามันโดน ถ้าเป็นแสงแดดแบบจ้าๆอย่างเงี้ยนะคะสีมันก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะคะ แล้วแต่คนมองนะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะลูกอันนี้สต็อปอยู่แล้วเขียนนะคะ ต่อไปเรามาดูกันค่ะ ข้อ2นักเรียนรู้ข้อมูลอะไรที่เป็นความจริงบ้างบอกมา2เรื่องนะอันนี้นะคะ อันนี้ให้หนูเขียนอิสระเลยนะคะ เช่น 2.1 น้ำตกจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำถูกไหมอันนี้เป็นความจริงไหมลูก อันนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับบทก่อนอันนี้นะอันนี้จะเป็นข้อมูลใหม่นะคะน้ำตกจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำจริงไหมลูกอันนี้ก็คือเป็นความจริงใช่ไหมอันเนี้ยนะคะแล้วก็หนังสือต่างๆมีข้อมูลอยู่ในนั้นอันนี้ก็จริงนะคะอันนี้จะเป็นข้อเท็จจริงนะคะหรือหนูจะอาจจะยกตัวอย่างเรื่องแบบ ตัวอย่างอื่นก็ได้นะคะที่ไม่เหมือนครูก็ได้นะลูกหรือจะเขียนตามครูก็ได้อันนี้ครูไม่ว่านะคะ ข้อ3นักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรกับความจริงดังกล่าวนะคะดูนะเช่นตัวอย่างน้ำตกที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเหมือนม่านบางๆที่พลิ้วสวัยไปตามสายลมนะคะมันก็จะเหมือนมันไหลลงมาใช่ไหมลูกอันนี้คือเป็นจินตนาการของเรานั่นเองนะคะเราจะเปรียบเทียบให้มันแบบว่าเหมือนแบบการแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะคะ เป็นความคิดมุมมองของเราว่ามันเหมือนอะไรมันคล้ายอะไรเวลาน้ำตกเนี่ยมันตกมันไหลจากที่สูงลงที่มันไหลตั้งแต่ที่สูงเนี่ยลงมาสู่ที่ต่ำเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายอะไรอันนี้หนูเปรียบเทียบได้ไม่ใช่จำเป็นจะต้องมันเหมือนแบบม่านบางๆที่พลิ้วสวัยก็ได้นะลูกอาจจะเป็นหนูมองแล้วมันเป็นเหมือนอะไรนะคะที่มันไหลลงมาเนี่ยนะคะ ข้อ 3.2 ข้อมูลในหนังสือต่างๆมีทั้งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์เราจึงควรเลือกอ่านหนังสือให้เหมาะสมกับตนเองใช่อันนี้ถูกต้องนะคะมันแล้วแต่ว่าหนังสือเล่มนั้นนะคะมันมีประโยชน์ไหมบางหนังสือเนี่ยก็จะไม่แบบว่าไม่มีประโยชน์นะลูกก็คือแบบเหมือนเขียนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนแบบเช่น พวกที่เป็นแบบก็สิบดาราอย่างเงี้ยนะคะบางทีก็เป็นข้อมันเน้นไม่ใช่เป็นข้อเท็จจริงอะค่ะมันจะเป็นแบบเหมือนข้อคิดเห็นอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นแบบว่านิตยสารดาราอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีรูปภาพแบบปาปารัสซี่แอบถ่ายใช่ไหมนะคะมันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรนะคะถ้าเราเลือกหนังสืออ่านมาอ่านเนี่ยนะคะเดี๋ยวนะกูพิมพ์ตกแล้วลูก เอาอีกแล้ว เดี๋ยวหน้าไหน หนังสือนะคะ เนี่ยครูยกตัวอย่างนะคะหนูจะเขียนตามครูก็ได้หรือจะยกตัวอย่างอย่างอื่นก็ได้เช่น อะไรอีกหน้าที่เป็นข้อเท็จจริง เช่น วันที่12ของเดือน สิงหาคมเนี่ยจะเป็นวันแม่แห่งชาติเป็นข้อเท็จจริงไหม ก็เป็นข้อเท็จจริงนะคะอันนี้คือยกตัวอย่างข้อเท็จจริงนะคะ เราเขียนตามครูเลยก็ได้นะคะเพื่อแบบว่าเผื่อหนูแบบคิดไม่ได้ครูนะคะเดี๋ยวคาบหน้าครูจะมีใบงานให้นะคะเกี่ยวกับข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นนะลูกให้หนู เตรียมตัวทำใบงานนะคะคาบหน้านะคะ ต่อไปสต็อปอยู่แล้วเขียนนะคะลูกต่อไปข้อ4ค่ะความจริงกับความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างไรนะคะความจริงก็คือเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ มีหลักฐานไม่มีข้อโต้แย้งส่วนความคิดเห็นก็จะเป็นเพียงความคิดและความรู้สึกของคนใดคนหนึ่งไม่สามารถนำมาใช้กับผู้อื่นได้ก็คือต่างคนต่างคิดนะลูก นะคะถ้าเป็นความคิดเห็นแต่ถ้าข้อเท็จจริงก็คือ มันก็คือมีหลักฐานอยู่แล้วพิสูจน์ได้อยู่แล้วนะคะไม่สามารถมีข้อโต้แย้งอะไรได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อเท็จจริงนะคะ หนูจด stop อยู่แล้วจดตามครูนะคะ อันนี้เหมือนกันค่ะลูกมันจะเป็นหลักการเดียวกันเลยเนี่ยความแตกต่างนะคะ ความคิดเนี่ยความรู้สึกเราก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม นะคะเนี่ยก็จะเป็นการแสดงความคิดเห็น แต่ถ้าเป็นการแสดงข้อเท็จจริงนะก็จะเป็นความจริงพิสูจน์ได้มีหลักฐานนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะครูจะไปเร็วนิดนึงนะคะ ข้อ 5 ในชีวิตประจำวันนักเรียนได้รับข้อมูลจากบุคคลและสื่อใดบ้าง ในชีวิตประจำวันของหนูนะคะ หนู ได้รับข้อมูลข่าวสารจากอะไรบ้าง เช่นถ้าเป็นบุคคลใช่ไหมลูกก็จะเป็นครูใช่ไหม แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เรานะคะ แล้วก็พี่น้องนะถ้าเรารับข้อมูลใช่ไหมรับข้อมูลแบบ เพื่อนญาติสนิทมิตรสหายต่างๆนะคะที่เป็นบุคคลนะคะ หรือคนรู้จักนะคะที่เราแบบ สนิทกันอย่างนี้นะคะ รู้จักนะคะข้อมูลที่เราได้รับเนี่ยนะคะสื่อต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ยเรารับข้อมูลข่าวสารจากใครบ้างเราก็จะรับจากครูพ่อแม่พี่น้องเพื่อนญาติคนรู้จักเขียนสั้นๆพอแล้วลูกต่อไปสื่อข้อมูลที่เป็นสื่อเนี่ย อันนี้เมื่อกี้เป็นบุคคลใช่ไหมลูกต่อไปเป็นสื่อเช่นอะไรเนี่ยที่เรามองเห็นทุกวันก็คือโทรทัศน์ใช่ไหมเราชอบดูใช่ไหมลูกโทรทัศน์วิทยุ แล้วอะไรอีกคะหนังสือพิมพ์ไหม อินเทอร์เน็ต ไล่ไปเลยนะคะ อินเทอร์เน็ต หนังสือพิมพ์ ปัจจุบันเนี้ย ไม่ค่อยเห็นคนซื้อหนังสือพิมพ์มาอ่านใช่ไหมลูกนะคะเพราะว่าอะไร เปลืองตังค์ใช่ไหมคะเพราะว่า มันจะมีแบบโซเชียลอยู่แล้วใช่ไหมก็จะมีแบบว่าข่าวสารจาก Facebook บ้างนะคะถ้าเรากดติดตามนะเพจนั้นๆเนี่ยเขาก็จะลงข่าวบ่อยๆใช่ไหมเราก็ติดตามได้เราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อหนังสือพิมพ์มาอ่านแต่บางคนก็อ่าน นะคะคนแก่เนี่ยคนเฒ่าคนแก่จะชอบอ่านหนังสือพิมพ์นะคะหนูก็ดูหนูก็เขียนนะคะจะเขียนมากกว่านี้ก็ได้นะลูกนะคะยกตัวอย่างสินะคะอาจจะเขียนเป็น ดูข่าวสารจาก อะไรอีกอะมากมายนะคะ Facebook ก็ได้ก็จะมาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะเราก็เขียนตามครูเลยนะคะ วันนี้ก็จะมีแค่นี้ก่อนนะคะลูกเดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันอีกเพิ่มเติมอีกทีนะคะก็อีกคาบต่อไปนะคะเดี๋ยววันนี้การบ้านก็จะมี stop อยู่แล้วเขียนนะลูก stop อยู่แล้วเขียนนะคะ เดี๋ยวครูจะ การบ้านวันนี้มีแค่หน้า130แล้วก็หน้า131ค่ะส่งในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะลูกแต่คาบหน้าครูอาจจะมีใบงานนะคะเกี่ยวกับเรื่องการแยกข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นนะคะ นะคะเพื่อให้หนูแบบว่า บางทีก็เขียนเยอะไปใช่ไหมลูกเดี๋ยวเราจะ ผ่อนคลายในการจดเยอะๆนะคะเดี๋ยวครูก็จะมีใบงานให้นะคะวันนี้ก็ทำ2หน้านะลูกทำส่งในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะโอเควันนี้ก็พอ แค่นี้นะคะ การบ้านก็จะมีแค่2หน้า หน้า130กับหน้า131นะคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งครูด้วยนะ ส่งในอัลบั้มเหมือนเดิมค่ะนะคะ ใครมีงานค้างเคลียร์งานค้างด้วยนะคะลูกนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคน